ชานชราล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 าชานชราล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 า ชานชราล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 า ชานชราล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 า รถไฟกำลังจะ มาที่ชานชราคนเราเมื่อถึงเวลา ต้องเข้าไว้ชราแต่ว่ายังลาลาลาใช้ชีวิตลาลาลามีความสุขทุกเวลาเจอกันที่ชานชรา ห่างไกลจากความทุกข์ แล้วคุณจะมีสุข แล้วคุณจะทุกข์ไปทำไม ชมนกชมไม้สบายหัวใจ ชานชราเฮ้ชานชรา ชานชราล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 าชาน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการชาญชราค่ะ คุณผู้ชมคะหากเราจะพูดถึงงานคราฟต์นะคะ หลายคนก็คงจะมองถึงงานที่จะต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำงานหัตถกรรมที่ค่อนข้างยาก แต่วันนี้ค่ะปลาจะนำเสนองานคราฟต์ที่ผ่านทางฝีมือของคุณแม่วัย 62 ปี ชื่อคุณแม่ออนค่ะ อย่างผ้าโพกผมชิ้นนี้ค่ะ ก็เป็นฝีมือของคุณแม่ออนนะคะ ภายใต้แบรนด์ Craft It On ค่ะ งานคราฟต์วันนี้จะยากมากน้อยแค่ไหนไปพบกับคุณแม่ออนกันเลยค่ะ
Craft It On คือแบรนด์งานคราฟต์ที่แม่ออน อรสา ดุลยางกูล คุณแม่วัย 62 ปี สานต่อในความหลงใหลในการหยิบจับสิ่งของเหลือใช้รอบตัว มาเย็บปักถักร้อยจนกลายเป็นสินค้าที่แสนอบอุ่นค่ะ
คือมันเป็นงานที่เรารักเราชอบเราถนัด ทำไว้เพื่อแจก ทำไว้สะสมทำไว้ยามว่างทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นว่าจะหวังเป็นธุรกิจ
คุณผู้ชมคะงาน Craft It On ไม่ได้จำกัดตัวเองว่าจะต้องเป็นสินค้าประเภทไหน เพียงแต่ทุกชิ้นเริ่มจากการที่แม่ออนนั้นเห็นว่าเป็นสิ่งของที่เหลือใช้รอบตัว แล้วสามารถนำมาต่อยอดได้ หรือดัดแปลงเป็นอะไรสักอย่างได้
ชิ้นแรกๆเลยคือตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือ
ตัวนี้จริงๆเป็นถุง แม่ใส่การบูน
อ๋อ
ค่ะ เอาไว้ใส่การบูนหอมแล้วก็เอาไว้แจกตอนนั้นทำอย่างนี้แจกนะคะ เทศกาลทำทิ้งแบบเป็นน่าจะรวมๆเป็น100 อันเนาะให้ลูกไปแจกเพื่อนให้เราแจกเพื่อนให้ทุกสิ่งอย่างพอมาจากเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนแล้วก็จะมากลายเป็นพวกงานธงงาน
ค่ะ
เขาเรียกว่าของใช้ในบ้านอ่ะ ที่มันเหมือนแบบเราทำให้ลูกเราใช้แล้วเรารู้สึกว่า มันน่าจะแล้วก็ค่อยๆมาพัฒนา
เห็นแม่ออนช่ำชองในการพลิกแพลงสิ่งของแบบนี้ แน่นอนว่านี่คือส่วนหนึ่งในอาชีพของแม่ออนตั้งแต่สมัยสาวๆ จนเรียกได้ว่าเธอเติบโตมากับจักรเย็บผ้าอย่างแท้จริงค่ะ
อดีตก็คือเป็นช่างตัดเสื้อผ้า รับตัดเสื้อผ้าตั้งแต่สมัยเรายังวัยรุ่นสัก19 20ก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งแต่งงาน มีครอบครัวเสร็จมีลูก <laughs> มีลูกก็เลยทิ้งงานตรงนี้หยุดเพื่อที่จะเลี้ยงลูกเต็มที่
ค่ะทิ้งงานไปเลย อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้แม่กลับมาทำตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
คือระหว่างทางที่เราเป็นแม่บ้านนะคะเราก็ทำงานพวกนี้ เพราะว่าช่วงพักจาก หน้าที่ภาระประจำของแม่บ้านเราก็เย็บปักถักร้อยนั่ง มันไม่ว่างเพราะว่าเรา เอาง่ายๆก็คือมันเป็นงานที่เราชอบเป็นงานที่เรารัก
ค่ะ
เพราะนั้น งานอดิเรกของเราก็ต้องไม่พ้น <laughs> งานพวกนี้ค่ะ
ฝีมือพวกนี้
ใช่ใช่
ค่ะ
ง่ายสุดหนูปักเป็นบ้างไหม
เอาแบบง่ายสุดเลยค่ะแม่ขอแบบเบสิกเลยค่ะ
ง่ายสุดนะ
<laughs> ไม่มีพื้นฐานเลยสักนิดเดียว เราใช้เยอะไหมคะแม่คะ
ก็ไม่ต้องเยอะมากก็ได้
ประมาณนี้ได้ไหมคะโอเค อันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
เข็มอยู่ข้างขวา
เข็มอยู่ข้างขวาค่ะ
ปลายนี่อยู่ข้างนี้
ปลายอยู่ด้านนี้ค่ะ
แล้วก็เอาเข็มวาง
เข็มวาง
บนได้ อย่างนี้ ลักษณะเวลาเรากะลายดอกเนี่ยเราควรจะอยู่ริมๆเพราะว่าแก้วจะได้ไม่เปียก
ค่ะ ค่ะ มุมใช่ไหมคะโอเคค่ะ
แล้วเข้ามาสักประมาณ1 นิ้วก็ได้ลูก
ค่ะ
นะ
แม่คะทำไมถึงเป็น Craft It On ทำไมต้องเป็น Craft It On
เริ่มขึ้นจากเรา มีงานที่สะสมไว้เยอะแล้วจนกระทั่งลูกเนี่ยเขาโตขึ้น เวลาว่างของเรามันมากขึ้นแล้วลูกเขาก็เลยเห็นว่าเอ๊ะทำไมแม่ทำงานน่ารักอะนะเขาคงแอบชมอะ <laughs> เขาก็บอกว่างานน่ารักแม่น่าจะมีแบรนด์เนาะแล้วก็เกี่ยวกับว่ามันเหมือนเราพอเราสูงวัยอะว่างั้นดีกว่า เขาก็เลยคิดว่าไม่อยากให้เราเหงา เพราะว่าพวกเขาก็เรียนจบแล้วทำงานแล้วแล้วเราอยู่บ้านเขาก็เลยบอกว่าแม่ควรจะมีแบรนด์แล้วล่ะเดี๋ยวพวกหนูช่วย ก็ ตั้งแบรนด์ให้แม่งานแม่มันเป็นงานคราฟต์เป็นงานส่งต่ออะเพราะว่าเขารู้สึกได้ว่ามันเป็นงานฝีมือแม่ เพราะว่าเขารับแล้วเขายังรู้สึกอบอุ่นน่ะน่าจะเป็นคราฟต์อิดอ่อนแล้วแม่บอกเอาอันนี้เอาที่มีอ่อนนะไม่รู้แปลว่าอะไรนะคุณแม่เย็บธงมานะคะเอาแบบนี้แบบนี้แล้วก็เราก็เอาอะไรอ่ะแล้วจะยังไงดีละไม้ที่ไหนกิ่งกะเพราค่ะกะเพราที่ปลูกอยู่ที่บ้านเนี่ย คือกิ่งมันแก่แล้วเนี่ยนี่ก็คือกิ่งกะเพรา มาเป็นอันนี้โอ้สวยดีก็กลายมาเป็น ใน Facebook ในอะไรต่ออะไรที่เขาสร้างไว้ให้แม่ แม่ก็ ศึกษาไปค่อยๆสอนค่อยๆอะไรจนกระทั่งหลังๆเนี่ย ก็ไม่ต้องละ ทำเองเขาทำเอง <laughs> เขาทำเองได้
Craft It On พลิกแพลงมาจากคำว่า Pass it on ค่ะ หมายถึงการส่งต่อสิ่งที่ดีๆให้กับทุกคน แม่ออนบอกว่าถึงแม้ว่าตัวเองนั้นจะคลุกคลีกับเครื่องจักรและงานเย็บปักถักร้อยมาอย่างยาวนาน แต่พอมีแบรนด์เป็นของตัวเองก็มีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นค่ะ แต่แม่ออนก็ได้รับสิ่งดีๆ นั่นคือกำลังใจจากลูกสาวทั้งสองคนค่ะ ซึ่งเป็นเจ๊ดันให้กับแม่ออนในการลุยตลาดงานคราฟต์ในช่วงเริ่มต้นได้อย่างไม่เคอะเขิน จนแม่ออนนั้นทลายกำแพงความกลัวตรงนั้นไปได้เลยล่ะค่ะ
ออกบูธขายของเราก็ยังงงๆนะว่าแล้วเราจะได้เหรอแล้วงานเราคนจะยอมรับเหรอมันเหมือนเราก็ประเมินตัวเราในระดับ ยังไม่น่านะไม่น่ามีใครชอบอ่ะผลที่สุดก็ ไปแล้วประสบความสำเร็จระดับหนึ่งมีคนซื้อมีคนชอบเราก็โอ้โหใจนี่มันตุบตับตุบตับแล้วอะ งานเรามีคนชอบด้วยมันก็เลยกลับมาเป็นกำลังใจให้เรา เรายังมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะเยอะอ่ะเราก็เลยทำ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 ขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ค่ะพอไปปุ๊บขายได้รู้สึกยังไงบ้างคะแม่
รู้สึกดีใจรู้สึกดีใจแบบน้ำตาจะไหล <laughs> เราก็เลยบอกมันดีเหมือนกันนะลูกเขาก็เลยเห็นความแบบ เหมือนเรามีความชุ่มชื่นหัวใจอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ออกไปเจอเนี่ยเคยเจอคนรุ่นแบบเนี้ย เล็กกว่าเราโตกว่าเราจุดพวกนี้มันก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราเรารู้สึกว่านอกจากการขาย มันคืองานสร้างแรงบันดาลใจให้คนในวัยเดียวกันกับเราด้วยเราก็เลย น่าสนใจแฮะเราก็เลยดำเนินการต่อมาเลย ประโยชน์ของการที่เราได้ออกบูธเนี่ยมันเหมือนทำให้เรา สมองเราได้พัฒนาการในการคิดในการเห็นว่าชิ้นงานชิ้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะ ต่อยอดให้มันเป็นอย่างอื่นอีกมากมายไม่รู้จบ <laughs> อันนี้แหละคือความสนุก
สำหรับแม่ออนแล้วงาน Craft It On เป็นงานที่ช่วยพัฒนาสมอง และเติมเต็มชีวิตของคนวัยเกษียณได้เป็นอย่างดี และแม่ออนก็อยากให้คนวัยเดียวกัน ได้เห็นคุณค่าของตัวเอง และลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักดูอีกครั้งค่ะ
แม่คิดว่ามันมาจากต้นทุนของความชอบของแม่เนาะเพราะว่าแม่เป็นเราเป็นช่างอะเราอยู่กับพวกผ้าแล้วพอเวลาเรามาทำงานพวกนี้ ไอเดียที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากว่า เราเย็บเป็น เราขั้นตอนเนี่ยเราจะรู้แหละ1 2 3 4จะเป็นอะไรก่อนอะไรหลังเสร็จแล้วเนี่ยพวกงานปักเนี่ยจริงๆแม่ปักไม่เป็นนะ แม่เพิ่งจะมาแบบปักช่วงหลังๆเนี่ยพอเราทำชิ้นงานขึ้นมาแล้วลองปักดูแล้วเราปักไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีแบบพัฒนาการของเราไปเองประสบการณ์ในการทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เรา ทำงานเก่งขึ้นว่าอย่างนั้นดีกว่าแต่ว่า จริงลายปักเนี่ยคือทุกคนเนี่ย แม่ไม่ใช่คนปักเก่งนะแต่มันกลายเป็นคนดูงานเราแล้วรู้ว่าเป็นของเราใช่ใช่คือฝีเข็มเนี่ยมันจะบอก รู้ว่าอ่ะอันเนี้ยงานของแม่อ่อนแล้วล่ะเพราะนั้นก็อยากให้เรียกว่า ความสุขเนี่ยมันก็อยู่จากตัวเราจริงๆตัวเราจริงๆ ของแม่นะอย่างที่ลูกทำเนี่ยแหละถูกแล้วแต่ว่า
ค่ะ
มันควรจะม้วนเข็ม
อ๋อ
ไปข้างหลัง
ค่ะค่ะ
ม้วนได้ไปหลังเข็ม
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะดึงเข็ม ขึ้นไปแล้วก็เราจะทำให้ได้หนึ่งครั้ง มันก็จะได้มาเป็นแบบเดียวกันแล้วเห็นไหมลูก แล้วปีกที่สอง ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ คือเราจะสังเกตว่าปลายดอกมันก็จะต้องห่างระยะใกล้เคียงนะคะแล้วก็อ้อม พอ
โหยากจังเลยค่ะแม่
ไม่ยากดอกไม่ง่ายสุด
คุณผู้ชมคะงาน Craft It On ไม่ได้จำกัดตัวเองว่าจะต้องเป็นสินค้าประเภทไหน เพียงแต่ทุกชิ้นเริ่มจากการที่แม่ออนนั้นเห็นว่าเป็นสิ่งของที่เหลือใช้รอบตัว แล้วสามารถนำมาต่อยอดได้ หรือดัดแปลงเป็นอะไรสักอย่างได้
อันนี้คือที่เก็บสายชาร์จลูกเนี่ยค่ะ
อ่า
ที่เก็บสายชาร์จม้วนจัดระเบียบสายชาร์จค่ะมันเป็นงานไอเดียที่แม่คิดเองแล้วพอแม่ทำขึ้นมาเนี่ยลูกค้าชอบแล้วเขา
ค่ะ ค่ะ
ซื้อไปแจก
ค่ะ
เทศกาลเนี่ยมือพรุนเลยค่ะอันนี้กลายเป็นยี่ห้อแล้วค่ะ
ค่ะ อ่า
เป็นยี่ห้อของคุณออนไปแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า เดิมเลยจริงๆเมื่อสมัยสาวๆก็ทำแบบนี้ค่ะเพราะเราเป็นช่างตัดเสื้อ
อืม
เราก็
อันนี้เป็นแฟชั่นยุคแม่
ยุคแม่ตั้งแต่แม่ตัดเสื้อคือตอนนั้นเนี่ยเก็บเศษผ้ามาทำ
แต่ละชิ้นงาน
ค่ะ
อย่างที่แม่บอกว่าจริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องทำให้จบ ภายในครั้งเดียวก็ได้
ใช่ ใช่ใช่คือมันอยู่ที่ว่าถ้าเราไปฝืนทำแล้วเราจะเกิดความแบบไม่ชอบไม่รักละ
อืม
เบื่อ
มีไหมคะทำอยู่ปุ๊บไอเดียหายหยุดก่อน
มีค่ะ ยังค้างเป็นปีเลยก็มีค่ะ <laughs> เหมือนปักเอาไว้แล้วเนี่ยแล้วณเวลานั้นเนี่ยพอปักแล้วมันไม่ไปละความคิดมันไม่ไปละ ล้อเสร็จแล้วก็เลยต้องลุกละ แต่ว่าเรื่องของการ DIY เนี่ยเราต้องยอมรับนิดนึงว่ามันจะมาจากคือสื่อในโซเชียลเนี่ยมันค่อนข้างมีอิทธิพลเพราะฉะนั้นเราก็ เรียนรู้จากตรงนั้นได้ด้วยแต่ว่าถ้าเราอยากได้งานที่เป็นงานของตัวเราเองเนี่ยเราก็เอาจากเขาเนี่ยมาแล้วมาดัดแปลงมา adapt เป็นของเรามันก็จะเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็ งานที่มันเหลือใช้อยู่เนี่ยมันก็จะได้ใช้ได้
ค่ะ
แล้วเรื่องทั้งเรื่องก็คือแบบ เราก็จะรวมไปถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมคือมันทำโดยไม่ต้องไปตั้งใจ
อืม อืม
ไม่ต้องตั้งใจแต่คิดว่าถ้าทำแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันได้ด้วยมันจะแบบเป็นเชื่อมโยงกันได้หมดนะคะเรื่องพวกนี้ ก็เกิดความสุขอย่างน้อยเราก็เก็บไว้ก่อน แม่ไปออกบูธแม่ก็เจอเยอะนะเจอทั้งตัวผู้สูงอายุเองกับตัวลูกรุ่นลูกคือผู้สูงอายุเนี่ยบางทีเขาก็บอกว่าฉันก็ทำเป็นนะ แต่ฉันแบบหูตาไม่ดีแล้วอ่ะฉันไม่อยากทำ
ค่ะ
เราก็จะบอกว่า ตัวเอง เนี่ยเราก็อายุเยอะแล้วนะ เท่าไหร่อะไรก็คุยกันพูดคุยเสร็จแล้วเราก็บอกว่าถ้าทำเองเป็นนะอยากให้ทำ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องเอามาขายก็ได้
ค่ะ
ทำแล้วแบบเอาไว้แบบให้คนมันจะเกิดความภาคภูมิใจแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ใช้ความคิดมันไม่เบื่อการที่แม่ได้มาทำงานแล้วมันเป็นงานที่เราใช้ไอเดียแม่รู้สึกว่าตัวแม่มีคุณค่ามากขึ้นมากแล้วยิ่งได้รับคำแบบ ชมอ่ะเราก็เก็บ เอามาแปลเป็นพลังบวก ให้เรา รู้สึกว่าเรามีพลังในการที่จะคิดงาน สุดท้ายแล้วเนี่ยมันได้กับตัวเรา คือเราได้บำรุงสมองเราได้ใช้ความคิดเราได้ใช้ความสามารถแล้วก็นำพามาด้วยความกระชุ่มกระชวย
แม่คะคนในครอบครัวเป็นแรงบันดาลใจให้แม่ยังไงบ้าง
โอ้ก็อย่างลูกเนี่ย คือเป็นเจ๊ดันเลย เพราะว่าจุดที่เรากลับไปคุยกันเนี่ยก็มันมาจากเรื่องที่ว่าเขากลัวว่าเราเป็นคนแก่ซึมเศร้า เพราะว่าหลังจากที่เราเลี้ยงเขาจนโตเนี่ยแล้วเรายังเลี้ยงดูคุณยายต่ออีก ชีวิตเราจะอยู่แต่ในบ้านเราจะไม่ได้ ออกไปมีเพื่อน แล้วพอลูกเขารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการทำพวกนี้แล้วเขาก็เลยบอกว่าลอง เอาออกไปโชว์
ค่ะ
เอาออกไปขายเอาออกไปเจอเพื่อนโอ้พอมันอย่างนี้มันดีจริงๆนั่นแหละคือแรงผลักดัน
เหมือนว่าลูกๆเนี่ยภูมิใจในสิ่งที่แม่ทำเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เขาอยากให้คนอื่นเห็นบ้าง
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบอะไรไม่ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยพอกลับมาเจอกันเนี่ยเราก็จะมีเหมือนส่งการบ้านครูอ่ะ
ค่ะ
พอเราทำอะไรเสร็จแล้วเราก็จะบอกว่าเอ๊ะวันนี้มีไอ้นี่มาอวดลูกแล้วลูกเขาก็จะบอกว่าโอ้ดีจังน่ารักจังคุณแม่ ควรจะเติมตรงนี้อีกหน่อยเนาะมันจะได้เข้ากับยุคสมัยเป็นงานที่วัยรุ่นที่จะแบบเขาฮิตกันแบบนี้แบบนี้คือเขาไม่บังคับเรานะคะแต่เขามาเติมไอเดียให้เรามันก็จะเหมือนว่าเติมเต็มกันจนได้ชิ้นงานที่
ค่ะ
เข้ายุค
ค่ะ
<laughs> เข้ายุควัยรุ่นได้
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ของแม่ออน สมบูรณ์เรียบร้อยสวยงามค่ะแล้วก็ ของลูกปลา
ก็
<laughs> อันนี้เป็น before ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะคือก่อนที่จะมาเป็นชิ้นงานอันนี้คือลำดับเราปักงานเสร็จนะคะแล้วเราก็จะมาใช้ผ้าเนี่ยรองเพื่อจะหุ้มริมอีกที
ค่ะ อืม
เราจะเน้นงานที่โชว์ลายเส้นของการเดินเส้นไหม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
จาก ก่อนจะมาเป็นอันนี้นะคะก็ต้องเป็นอย่างนี้มาก่อนนะคะ
<laughs> อันนี้คือถ้าให้คะแนนแม่ให้หนูเท่าไหร่คะ
ค่ะ แม่ให้หนูเต็มร้อยเลยค่ะเพราะว่า
โอ้โห
แม่เล็งเห็นใน <laughs> เล็งเห็นในมีความพยายามในการที่จะค่ะ
ให้ 100เต็ม 1,000 โอ้ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ ขอบพระคุณค่ะ
ที่จะแบบทำงานฝีมืองานคราฟต์เพราะนั้น ใจมาแล้วค่ะ
ใจมาแล้วแต่คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะคะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้บางทีเราอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมดอกเล็กๆแบบนี้เหมือนจะง่ายแต่ลองดูแล้วอันนี้เหงื่อแตกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นที่วางแก้วสวยไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะ นอกจากนี้แม่ออนบอกว่าการขายของออนไลน์ของแม่ออนนั้น แม่ออนจะตอบลูกค้าเองและถ่ายรูปเองทั้งหมดค่ะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะติดตามแม่ออนจากเพจ Facebook ค่ะ
Facebook Craft It On
Craft It On ค่ะ
Craft It On นี่เลยค่ะ
แม่เล่นโซเชียลเองไหมคะ
ถ้าเป็น Facebook แม่ตอบเองไม่มีแอดมิน
ว้าว
สั่งซื้ออะไรยังไงเนี่ยตอบเลยลูก
<laughs> ค่ะ อืม
แล้วแม่ใจดี
ค่ะ
แม่ใจดีอือฮึก็
อืม ค่ะ
อยากทำอยากปรึกษา อยากเรียน คุยกันเลย
แสดงว่าแม่รับลูกศิษย์
มีค่ะ
ที่ผ่านมามีการสอน
ก็มีไปทำเวิร์กช็อป ตัวนั้นจะเป็นเวิร์กช็อปซึ่งเป็นเวิร์กช็อปเปิด
ค่ะ
หมายถึงมี หน่วยงานจ้างเรา
อืม
แล้วก็ผู้เรียนก็เข้ามาเรียน
ค่ะ
ก็จะมีเป็นแบบนั้น แล้วก็ส่วนตัวนี่ก็มีเหมือนกันค่ะแต่ไม่มากนะ
ค่ะ แล้วก็ทำให้คนเหล่านี้ ไปมีอาชีพต่อ
ก็ไปต่อยอดก็คืออยากให้เขามาค้นหาว่าชอบไหม
อืม
ถ้าชอบ ก็ไปต่อยอดใช่ คือยังไงสักก็ตามอยากให้เขาเข้ามาสัมผัส
แม่ออนได้ลูกสาวมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงในการสร้างแบรนด์ และเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง แม่ออนก็เริ่มออกบูธเอง สามารถขายของบนโลกออนไลน์ได้อย่างคล่องแคล่วไม่แพ้วัยรุ่นเลยล่ะค่ะ
ก็คืออันนี้เรื่องสำคัญเลยนะคะ คนในครอบครัวเนี่ย คืออย่างน้อยเนี่ย เรารู้ว่าจะเกิด คือพ่อแม่เราจะแก่แล้วอะ เราก็ควรจะเหมือน หาวิธีที่จะทำยังไงให้เขาไม่เหงา
อืม
เพราะว่าตัวลูกอะไม่ค่อยอยู่หรอกไปทำงานมีภาระเราก็ ลูกเนี่ยจะต้องเป็นคนที่จะเหมือนแบบ สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ หางานง่ายๆมาแล้วก็พูดคุย แล้วก็สอนแบบคือผู้ใหญ่เนี่ยดื้อนะลูกดื้อมากด้วยนะ เราก็จะต้องเหมือนแบบ โน้มน้าวอะโดยการแบบว่าค่อยๆพาไปดูพาไปเที่ยวแม่ชอบไหมชอบอะไร พอเราจับจุดได้ว่าเขาชอบอะไรเนี่ย ตอนนี้เราก็ลองให้เขา แบบทำดูพอเขาทำเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็รู้สึกมันออกมาสวยเหมือนกันนะแล้วยิ่งถ้าแบบว่าโอ้มีคนชมเนี่ยหนูเอาไปให้เพื่อนดูนะว่าแม่ทำนะ เพื่อนบอกสวยมากเลยแม่น่าทำขายอ่ะมาแล้วสิ
อ่า
<laughs> มาแล้วสิความเพ้อเขิม <laughs> ก็เนี่ยเรื่องพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นลูกๆเนี่ยควรจะให้โอกาส แล้วก็ แม่ว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ย มัน เป็นเส้นบางๆเนาะ คือแค่เรามองอะแล้วเราเห็นอะ มัน จะแบบก่อให้เกิดความผูกพันก่อให้เกิดเรียกว่าการใส่ใจ เพราะว่าบางทีพ่อแม่อยู่ใกล้ตัวเรามากอะนี่เราพูดมุมแม่เนาะ อยู่ใกล้ตัวเรามากบางทีลูกอาจจะแบบรู้สึกว่า ใกล้มองไม่เห็นอาจจะไปมองไกลๆเพราะนั้นวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินรอยตามพ่อแม่เราเพราะนั้นการปลูกฝังเราทำกับแม่ เวลาเราไปมีครอบครัวเรา อบรมลูกลูกก็จะเป็น แล้ว มันจะวนกลับมาอย่างที่แม่บอกว่าทุกเรื่องอ่ะมันจะวนกลับมาแต่ว่าไม่ต้องไปหาคำว่าดีที่สุดแต่หาว่าใช่ที่สุด มันน่าจะดีที่สุดแหละ
ในการก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ แม่ออนบอกว่า แม่ไม่อยากเป็นคนแก่ที่นั่งอยู่เฉยๆแล้วไม่ทำอะไร แม่ยังอยากเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพียงแค่อย่าทำอะไรที่ฝืนเกินกว่าตัวเรา
ผู้สูงอายุตอนนี้รุ่นหลังๆนะเก่งนะลูก เก่งเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ เรายกให้เป็นอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะว่าด้วยยุคสมัยที่มัน เปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้ คนสูงอายุทุกคนเนี่ย ใจเต็มร้อยใจเกินร้อย ที่จะแบบทำอะไรที่รู้สึกว่า ตัวเองอยากทำแล้วด้วยความที่เหมือนแม่ว่าเขาคิดว่า มันจะมีในเรื่องของอาจจะอิงธรรมะหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมันนิดหน่อยโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปเข้าวัดแต่เขารู้สึกว่าอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันวันนี้อยากทำอะไรชอบทำอะไรทำวันนี้ทำวันนี้แล้วก็จริงๆแล้วมันก็ต้องมาจากข้างในด้วยมาจากความชอบมาจากอะไรแล้วก็ ความสุขมันก็จะเกิดตรงหน้าเราเอง
การทำงานในวัยเกษียณไม่ต้องไปทุ่มเทเรื่องรายได้มากมายขนาดนั้น แค่ทำให้เหมาะสมกับวัยก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของคุณแม่ออนในวันนี้ค่ะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สูงอายุทุกท่านที่ท่านจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและที่สำคัญนะคะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองค่ะเพื่อเราจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะวันนี้รายการชาญชราหมดเวลาลงแล้วค่ะจะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าปลาและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ชานชราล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 า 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 ชานชราลาลาลา ลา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 ชานชราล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 าชานชราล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 า ชานชราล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 า ชานชรา